ตาสิได้สิมีอยู่บ่สบายดีเด้อพี่น้อง
ว่าหาเบิ่งหน่อไม้
นี่ไปเบิ่งค้อนในนู่นนี่แม่นี่
อยู่ในปีนะ
นี่เด้นี่ เออ เธอเห็นเฮ็ดบดกับปั๊มป้ามาเคาะคือดกแท้นี่
เออ
คือเต็มต้นพู้น
ดกแต่เนาะ
อือ หากบ่ทันแก่
ก็บ่ได้มันก็เริ่มเป็น อ้าช่วงนั้นนะเป็นย่อมอย่างนั้น
อืม
ดู
ปีนี้เขาเจ้าหวงแท้ๆปีนี้ อยากกินต้องซื้อเอา โหลดไผซั่นน่ะ
ฮะ
โหลดไผซั่นน่ะ
เราก็เจ้าหา หาหน่อไม้หัวมาเลยบ่จ๊ะ
นี่ ตอนภาษาพี่น้อง ก้อนคือเคี้ยวแท้เจ้าหน่อชงกสิเงกจัก
อืม สี่หามื้อไปพุ่นแหล้ว
ยังบ่ทันมี
อันนี้ก็มันก็ พวกขี้รีปลาร้าโอ้ยน่ะคนหาก็แห้ง
คนทางใดคือหาไวแท้ คือเฮาสิได้กินอยู่บ่ซั่นน่ะเขาหาน่ะ
มันก็ไผหมายมันเด้
จากแป้งก็ต้นอยู่เขาเจ้า
เขาเจ้าก็หา
มาเบิ่งค้อนนี่ก่อนพี่น้อง ค้อนเฮ็ดบด มันคือบ่ขาวหุ่งอยู่วะ ปีหน้าเอาในค้อนนี่แหละ ตาย กินแหกแล้วกูบาด ปวดทีดๆมากว่าสิบ่ได้อิหยังซะบ่ อืมนี่พี่น้อง ซับเลย หน่อไม้ไผ่ไหมพี่น้อง
อืมทำไมไฟใหม่ น่ะ
อันนี้เฮ็ดบดเฮา
อืมนี่ดิ
อืม โอ้ย
หน่อไม้ไผ่ใหม่มันอ่อนได้
เรียกตัวนี้ อุ้ยตกซ้ำ
นี่
อืม เฮาหูแล้วไปมา เฒ่าเท่นกับเฒ่าเคยละอะไรนี่
เขาจะเขาจะมาเนี่ยเนาะ
อืม เห็นหมานคูณสองคูณสามเด้อ
เนี่ยบอลเขาจะเอาหักเอา
อืมเบิดแล้วเด้
ก้อนอย่างเด็กบอล
เขาเจ้าคือจูดหน่อยแท้
จูดไปเบิดแล้วบอลมันใหม่หน่อยใหม่ลาย
ก็น่ะบ่มีดอกแม่เอ้ยเขาเจ้าบ่ได้จูด
มันใหม่ล่ามไปเนี่ยก็จะจูดให้มันใหม่เบิดเนี่ยนะครับมันบ่ใหม่ คันมันใหม่มันออกไง
มันอ่อนแล้วนะมันไผไหมเนาะ อ่อนนุ่มแซ่บ
เขาจะมาหาทางนี้แหละจะได้หน่อไม้เฮ็ดบด
พี่ป่าช้าก็บ่เว้น
อืม
ก็เลยมีแนวกินว่าซั่น
มึงเห็นหรือบ่หมอนั่น
หึ
มึงนั่งกินอยู่
ลมบ่เอาลงมาไกลๆแท้
อืม ตอนนี้บ่
มันสิมันสิมีหยังอยู่บ่
ตอนนี้บ่กระลาดออกไปแล้ว มา ตอนนี้ แต่มันหัวดีนะ
นี่นี่พี่น้อง โอ้ฮะ พอได้กินอยู่ อืม
ออกอยู่บ่นะ บ่เห็นกูอะไร
คนมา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  รีบฮักรีบฮัก
ก็มาหาลองเบิ่ง เขาเอาในซ้ายหน่อไม้ไผ่ใหม่ผมเลยมาหลอกจักเทื่อ มา
แม่ มาฮักอันไหนนี่
มาแต่เมนแถวนี้ไฟใหม่
มาฮักอันไหนนี่หลบศพหลบเสบอยู่ นี่หน่อไม้ไผ่ไหม
เข้าข้างบ่
อืมข้างในก็ได้นะก็นะก็มีนะ ต่างสงบสงบอยู่
ถ้าจะได้ใหม่แห้งมันก็ออก
ไม่น่านี่ออกเขี้ยวขู่ตาเลยตัวนี้
อืม
กอนี่โอ้แม่เอ้ย จะอยากพอแกง อืมขณะค้างท่านี้ก็มีแม่กำลังกระดอขึ้นมาเลยนะ
โอ้ย
นี่ตัวนี้ทั้งหลุมไป ให้ดีนะมันบางชกงอกอยู่ ผู้ใดผู้ตาตูดอยู่ก้อนนั่นก็ยังอยู่เดียว ห้าบุเบิดซ้ำ ผู้อยู่เทิงผู้อีแม่ผู้ใดผู้
อืม
แม่ผู้น้องบังใหญ่นี่แม่บังใหญ่จะจำนิ้วมือ
กันลูกเอาแม่จะนอนเข้ามา
ก็ลูกเอานะแม่พี่น้องอย่างเงี้ยจะได้เข้ามาหอด
หาคนมาหอดบ่ได้แล้ว คนเป็นเชียเชลพี่น้องเอ้ย ไผก็ตื่นมาหาว่า ว่าสิได้เฮ็ดบ่ว่าสิได้ หยัง ไผก็หาพี่น้อง
อืม
ผู้หาเฮ็ดผู้หาหน่อไม้
หักก้อย อืม เล่มขึ้นไปเรื่อยๆจุดสุดพุ่นอ่ะผู้
อืม ล้างอันกะ ล้างโคกะออก
อืมขนาดนี้ ออกแล้วพี่น้องเอ้ย
โกกะ
โอ้ขึ้นมา
ล้างโกกะใหม่หึงกะ มันออกมิด มึง
งามตัวนะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเอ้ยไปหักหาหักเอาน้ำใหม่กันได้จังมาเบิ่งว่าได้น้อยได้หลายจำใดก่อน
อืม
คนจดจวดพี่น้องเอ้ย เมียพ่อใหญ่กลมสั่งเหตุงานนำกันนั่นแหละพี่น้อง แต่มันหายากหาซ่าขูดหัวเหล่าเก้าหัวหยาเผื่อสิเห็นแหนงหนึ่ง ยามหน้าหน้าแหนงหลับทราบทำท่าแนมบ่เห็น หาแต่หน่อ มันมันเห็ดเส้นบัดนี่ แหนงน้อยๆแน่ๆก็จนบ่ได้ยั่ง ตุ๊กตุ๊กอย่านะ กะกะกะ เว้ยพี่น้องเอ้ยล่าสุดพี่น้อง นี่ เงิง พูน เจดำพี่น้องเอ้ย กดต่วนกดต่วนเจ้าไปให้ยังก่อนนะ โอ้ มาเบิ่งดูหากระตาจ้านะพ่อแกล้งแล้วบ่ เฮาก็ได้แหนงหนึ่ง มักม่วงฮะถือมาว่าสิกินซองหน่วยปะจักงัวน้อยไผไปตะแพงโพดมาดุดอยู่เฮาเลยป่าถ้ามันกินเบิดซะ <laughs> เออ
สบายดีพี่น้อง
มันมาดูดถ้าอยู่ไม่เฒ่า ดูดเป็นตะแพงตะแพงเฮาก็เลย อีต้นมันก็เลยปาดให้กินเบิดซองหน่วย
โอ้
มาปาดอ้วนๆแดงๆ ตัวเองก็เลยบ่ได้กินซ้ำหิวบัดนี้ อุ้ย อุ้ยจะมาเบิ่งดูหน่อไม้นี่มาเบิ่งดู เจ้าเคยเห็นบ่นี่
โอ้ย
อุ้ยสมาได้หลายสมาได้งามแท้อันนี้อุ้ย
นั่นนั่นนี่แหละก็ก็เขียวๆแหละค่ะรถมีเงิน
แกงนี่ซ้ำสีแซ่บพี่น้องเอ้ยคิดฮอดผู้ตายเสียดายผู้ยั่งผู้เลยนี่
แม่นแม่นแม่นความ โอ้ย เขาบอกจะออนพอแปด
บ่ะจะว่าเท่านั้นได้เหยสะออนหน่อไม้นี่ได้ อืม ทำสิกินเมื่อนี่ฮะบ่เพิ่งกินข้าวเฮาสิถาสดแกงหน่อไม้
เปิดไปปอกกับใบลายดอกแนงมันเนาะ ยำยุยำยะทั้งลุมเฮงมีแต่อันน้อยๆหาก็ได้อันใหญ่ๆนี่แหละนี่ กอสองกอ
อืมสบายดีพี่น้อง
น่านเห็นบ่ มีการอื้ออีกเห็นบ่
อันนี้ละเฮาเราบ่อยากบ่อยากอื้อปานใดนะเฮานี่ก็แน่นี่เฮาอยากอื้ออยู่
อืม
แกแกแกง่ายๆอันนี้นะห่วยแกเฮากันห่วยเฮาอยากหัน
อืม
อ่ะอ่ะ
หลังใส่เพื่อเฮา
นางนางยิ้มงามๆสิแคบรูปนี่เจ๊ดำนางลงดูแคบรูปบัตรหนึ่ง
มา มาหัก มาหักอันมาหักหน่อไม้ไฟใหม่เลยนะคือเอา
เออมันไม่ไฟใหม่แล้วมันอ่อนบ่
โดย
อ่ะแน่มา
อื
อืม
เออ
ม
โอ้โหย เอื้อยกับน้องบ่
มันก็บ่แตกต่างกันดอกเอื้อยกับน้องน่ะเนาะ
มันกระดับปื้อๆคือกันเนี่ยเนาะ
โอ้ย เรามาแต่ใต้พุ่นอันนี้นะ
เออ
แต่
มามาหักคนเป็นหยัวๆอยู่
แต่ดอนพระเวทพู
ลาดกัดขึ้นมาซื่อๆ
เฮาเห็นแม่อีตาลงไปแล้วแต่เจ้า
หาเห็ดขาวเราบ่ได้จักอันดอกเราบ่ได้เอาหน่อไม้
ก็ประกาศจะไม่ปานะใช้ได้ได้สูบหนึ่ง
อ้าวอีกแหละ
เออ
ว่านนี่ได้
ว่านี่นะ
อืม
บางคำว่านนี่
เออ
อีแคทก็ไปซื้องาเฮือนนั่น ตะคงมาใส่
เออ ใส่งา
ฮัด
งาอีกแม่อีบุ่มเอาใหายนะรถ กินกับพิษกับเพาะคือจะว่ายั่งอยู่คือจะว่า กันได้เฮ็ดไปเอาลูกคือจะว่า
อืม มือในลูกคือจังหวะ
คือจะว่าแล้วบ่ได้กินจักเทื่อแม่อีบุ่มมาให้จังนี้
คือจังหวะแล้วจักว่าอีในใส่
<laughs>
เปื้อ
พัง
ดึกขั้นว่าสมมุติว่าจะกินข้าวแห้งๆเนาะต้มเฮ็ดไว้แล้วขึ้นไปเอาง่าขึ้นมาแย่งเงิงสู้
อืม
เออเพื่อสิไปหามาโลดเช้าอยากซ้ำ
ก็คือจังหวะ
เขานะ
คือจังหวะคือจังหวะอยู่บ่
อือ คือจังหวะอยู่ เฮ้ยเต็งไปหาก่อนเด้อเฮ้ยคือจังหวะเต็งไว้นั่นนี่แหละเพราะว่า
<laughs>
เออ เรามีแต่คือจังหวะ
<coughs> ไปไงโกโฮมกลับบ้าน
เออเฮาจะไปมกหน่อไม้นะนะสวนเฮาดอก
อ่าพี่น้องเอ้ยลาคลิปสำนีแล้วพี่น้องกลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ย
เออมันโป่งบ่นะ โป่งบ่
มันยาวยาวอันหนึ่ง
อืม
<clears throat> หน่อไม้เลี้ยงน้องหั่นนี่
เออเออเออแม่น เฮ็ดได้ก็กินอึด มกกิน <laughs> ไปหั่นแหละ
เผื่อเมื่อปอกอีกอุ้ย
อืม
เผื่อสิแล้วอีกกระปิดกระป่อนเนาะ
อืม
คันผู้หิวข้าวแห้งนี่คันบ่ถากินแต่นอกแต่แกงหน่อไม้ตาย
อืม ปะ
ไปเมื่อ
ปะ